ก็สวัสดีทุกคนด้วยอยู่กับฉันเองคอสซี่ ใช่ แล้วฉันมาต่อซีซั่น2ไม่สิ จะบอกว่าเป็น part 2ก็ได้แหละ เอาล่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า แล้วก็ช่วงที่อัดอยู่นี้เสียงขึ้นจมูกนะทำให้เสียงบางตัวละครอาจจะไม่เหมือนเดิม เนื่องจากช่วงนี้ภูมิแพ้กำเริบ เอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เฮ้ยน้องพี่ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อขนมให้ ซื้อของเล่นให้ด้วยพี่ยอมทั้งหมดเลย อย่าแค่บอกพ่อก็พอ ผมไม่สนน่ะ ผมจะบอกพ่ออยู่ดี พี่น่ะมันคนเลว พี่ไม่รักพ่อจริง พี่เคยพูดว่าพี่รักพ่อ แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้รักพ่อแล้ว ฉันรักพ่อ แต่นายนั่นแหละทำไมฉันเป็นคนเลี้ยงดูนายมา แต่นายกลับเชื่อพ่อแม่มากกว่าฉันล่ะ ฉันเป็นคนหาเลี้ยงดูนายมา ตั้งแต่นายอายุ2 ขวบ แต่พอตอนนี้นาย7 ขวบ นายกลับลืมบุญคุณฉัน พี่น่ะมันเป็นวัยรุ่น ส่วนผมอ่ะ เป็นวัยประถม ผมน่ะเป็นวัยเรียน พี่น่ะเป็นวัยรุ่นแล้ว พี่ไม่เข้าใจผมหรอก ผมน่ะ แค่อยากจะทำให้พี่น่ะรู้ซะบ้างว่าถ้าเกิดพี่น่ะทำให้พ่อเสียใจพี่ต้องรู้สึก เฮ้ย ไอ้น้องเลวนี่ พี่บอกแล้วไง ว่าโทรศัพท์นั้นน่ะ พี่จะไม่เอาเด็ดขาดเลย คือ โทรศัพท์นั้นน่ะ ลบคลิปนั้นเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น อย่าได้คิดว่าเราเป็นพี่น้องกันอีก เราตัดขาดกันแน่ เชะก็ได้โถเว้ย สักที่ไหนล่ะ ผมหล่อพี่ แหมทำเป็นปากดีเชียวนะ ได้ เฮ้ยลูก มีเรื่องอะไรกัน พ่อกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว ทะเลาะอะไรกันอีก พ่อครับ คือผมจะบอกว่า อ๋อ ไม่มีอะไรครับ พวกผมแค่เล่นกันเฉยๆ น้องขโมยโทรศัพท์ผมไป คือผมกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วน้องเขาก็มาแย่งผมครับ ผมยังไม่ทันจะได้ให้เขาเลย เอ้ย คืนโทรศัพท์พี่เขาไป เดี๋ยวโทรศัพท์เราอ่ะไปเล่นกับของพ่อก็ได้ เดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ให้ แต่พ่อครับ เอาเถอะนะ เอาคืนพี่เขาไปเถอะ พ่อไปทำกับข้าวต่อแล้ว ก็ได้ครับ เอ้าพัมกินหวัดดี เอ้า แล้วนายถือโทรศัพท์นายมาเหรอ ก็ใช่อะดิ เกือบโดนพ่อดุแล้วไหมล่ะ โอ้โห ไอ้น้องตัวซวยนั่น มันดันมาเห็นซะได้ เอ๊ะ จริงดิ น้องชายนายอะนะ อืม ใช่ มันดันมาเห็นฉันนะสิ ตอนที่ฉันขายกีตาร์น่ะ เฮ้ย พูดแล้วน่าโมโหชะมัดเลย แถมยังขโมยโทรศัพท์ฉันไปแล้วก็ไม่เคยคืนด้วย แบบนี้มันน่าให้เป็นน้องฉันไหมเนี่ย เฮ้ย เอาเถอะนะพี่น้องต้องมีตีกันบ้างแหละ แต่ฉันเป็นคนเลี้ยงดูมันมากับมือ แต่กลับกันมันกลับเชื่อพ่อแม่มากกว่าฉันซะอีก ชิน่ารำคาญชะมัด ฉันละเกียดน้องชายตัวเองซะจริง งั้นเหรอ ก็โอเคโอเค เออ นี่ นายเคยได้ยินเรื่องตำนานที่เขาล่ำลือกันไหมอะล่ำลือว่าอะไรเหรอ เฮ้ยนายยังไม่รู้อีกเหรอ โรงเรียนเราอ่ะมีครูคนหนึ่งดุมากเลยนะ ครูห้องการงานเราไง เราอ่ะ ฉัน จะพูดยังไงดีล่ะ ฉันลืมทำการบ้านครูการงานมานะสิ เอางานนี้ก็โดนตีนะสิ ก็ใช่นะสิ จะเหลืออะไรล่ะ แถมครูการงานแกน่ะ ก็ไม่น่าจะให้อภัยฉันง่ายๆด้วยว่ะทำไงดีวะ เฮ้ย ถามฉันแล้วนี่ฉันต้องถามใครเนี่ย เฮ้ย เอาเหอะ ทำไปเถอะ แล้วนายทำเสร็จหรือยังอ่ะ ฉันเสร็จแล้ว เฮ้ย ฉันขอลอกหน่อยดิ เขาบอกว่าห้ามลอกกันไม่ใช่เหรอ นายน่ะลอกฉันไม่ได้นะ จริงด้วย งั้น เฮ้ยทำไงดี ฉันยังไม่อยากโดนหวดก้นนะ เอาเถอะน่ารับไปเถอะ เดี๋ยวสุดท้าย เอาเป็นว่าช่างมันละกัน งั้นไว้คุยกันตอนห้องการงานละกัน
เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูตรวจการบ้านนะจ๊ะ ใครที่ทำการบ้านไม่เสร็จจะโดนครูหวดก้น5 ทีนะจ๊ะ ใครทำเสร็จออกมาส่ง ไม่สิ ไม่ต้องมาส่งหรอก เดี๋ยวครูจะเดินไปเช็ค แต่ถ้าใครทำไม่เสร็จ ครูจะหวดก้น ยอมรับผิดมา ใครทำไม่เสร็จเดินออกมาซะ
ไปดิ นายอยากไปเลย นายทำไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ การบ้านน่ะ ไปสิ นายก็ต้องไปนะ นายต้องรับผิดดิไม่เอาฉันกลัว คือฉันกลัวว่าครูจะด่าว่าฉันไม่มีความรับผิดชอบสิ เอาน่ะ ครูด่าก็แค่ตักเตือน ฉันก็โดนเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยการบ้านฉันเสร็จแล้ว
เน่ ไม่มีใครทำเสร็จเลยเหรอจ๊ะ หรือยังไง ต้องให้ครูเดินไปตีไหมจ๊ะ ฮะ
เฮ้ยทำไงดีอะฉันยังไม่อยากโดนตีนะนาย รับผิดไปเถอะ
นี่ เด็กๆ ครูบอกแล้ว ให้ลุกออกมา งั้นข้าวโพด หนูออกมาก่อนเลยจากคนแรก ได้ยินที่ครูพูดไหม บอกให้ออกมาไง
ครูครับ พอดีผมทำไม่เสร็จอะครับ
โอ้โห เพื่อนทั้งห้องเสร็จหมด มีแค่นายคนเดียวเหรอ เฮ้ย งั้นหันหลังไป ครูจะหวดก้น
ครับ
นี่มันน่าให้โมโหจริงๆไอเด็กพวกนี้ อ้า โอ้ย โอ้ครูครับ ผมขอโทษ โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย เจ็บเป็นบ้าเลย กลับไปนั่งที่ และที่หลัง ถ้าลืมทำการบ้านมาอีก ครูจะตีให้หัวแตกเลยนะ
ครับ
เฮ้ยเพื่อน Happy Birthday นะเว้ย เฮ้ย Happy Birthday ฉันเหรอ โอ้ Happy Birthday ฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ ขอบใจมากเลยนะ เฮ้ย เห็นของขวัญนี้แล้วก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะ งั้นก็เปิดสักหน่อย
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันตุ๊กตาล้มลุกยักษ์
โอ้ my god นี่ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว มันใหญ่เกินไป
มันมายังไงของมันวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มันมีมาทางนี้ อ้า โอ้ยหายใจไม่ออกเฮ้ย โอ้ my god ขาฉัน โอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บ เออ
เอยนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่เหรอ เป็นหุ่นยนต์ที่นายบอกว่านายจะสร้างมาเพื่อทำโครงงานเราน่ะ ฉันอยากศึกษาเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องนี้มั่งอะสิ เออ ก็นั่นน่ะสิ แกมังกรเป็นคนบอกให้เราทำแท้ๆเฮ้ย แต่ตานั่นน่ะหนีหายไปเฉยเลย ก็นั่นน่ะสิ น่าโมโหชะมัด มันพูดอะไรของมัน ฉันก็แปลไม่ออกเหมือนกัน ฮะ นี่มันระเบิดอะไร มันเหมือนจะโดนปลดแล้วนะ หรือว่า ฉันยังไม่ตาย แต่ฉันกลายเป็นผี ตัวฉันต้องไม่ตายสิ ปะโถ มันก็แค่นั้นแหละนะ ก็จบไปแล้วกับตอนที่2มันจะสั้นไปไหมอะ แต่เราทำได้แค่นี้จริงๆ ก็ขอโทษด้วย คลิปนี้จะไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นเลย มั้งนะ โอเค งั้นเจอกัน ตอนที่3 ตอนที่2นี้น่าจะ โอ้ย เพื่อนทักมา เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูซีซั่น3ไม่สิ ตอนที่3เดี๋ยวจะมาแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะว่างอัดตอนไหนเหมือนกัน เพราะว่าหลังๆเพื่อนชวนเล่นเกม <laughs> เดี๋ยวก็จะพยายามทำ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย